ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องนิ้วโป้งกันด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Google Ads Search นะคะ ได้คู่มือฉบับสมบูรณ์มา ก็เลยอยากจะมาสกัดเอาเฉพาะส่วนสำคัญสำคัญออกมาคุยกันทำให้เรื่องที่อาจจะดูยากๆเนี่ยเข้าใจง่ายขึ้น เหมือนมีคนมาจิ้มให้ดูเลยว่าตรงไหนสำคัญเอาไปใช้ต่อได้จริงค่ะ
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าองค์ประกอบหลักๆ ที่ทำให้แคมเปญ Google Ads Search มัน work จริงๆ เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งคู่มือสรุปมาดีมากเลย มี 5 ส่วนสำคัญ แล้วก็จะโยงไปถึงเรื่องการเตรียมตัวสอบ Certificate ด้วย โดยใช้ข้อมูลจาก Google Skill Shop โดยตรงเลยครับ อันนี้น่าเชื่อถือสุดแล้ว
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเริ่มเลยนะคะ เห็นมีเปรียบเทียบให้เข้าใจง่าย ๆ ด้วยว่า Google เหมือนห้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย คนเข้ามาในห้างแล้วก็ตะโกนบอกว่าอยากได้อะไร เช่นแบบหาช่างซ่อมแอร์แถวนี้หน่อยอะไรแบบเนี้ย
ใช่ครับ ส่วน Google Ad ก็คือการที่เราเหมือนไปเช่าพื้นที่ในห้างนั่นแหละครับ แล้วก็เอาป้ายโฆษณาของเราไปตั้งให้ตรงหน้าคนที่กำลังหาของที่เรามีพอดี เป๊ะเลยในเสี้ยววินาทีนั้น ซึ่งการจะทำให้ป้ายหรือแคมเปญเรามันทำงานได้ดีที่สุดเนี่ย มันก็มีหัวใจอยู่ 5 อย่างที่เราต้องรู้ครับ
งั้นมาเริ่มที่ข้อแรกเลยนะคะ ว่าเราทำโฆษณานี้เพื่ออะไร ก็คือเรื่องเป้าหมายแคมเปญหรือ Campaign Objective นั่นเอง ดูเหมือนเป็นเรื่อง basic basic นะคะ แต่จริง ๆสำคัญมากเลยใช่ไหมคะ
สำคัญที่สุดเลยครับผม เพราะว่า Google จะช่วยเราหาลูกค้าได้ตรงเป้ามากขึ้นเยอะเลย ถ้ารู้ว่าจริง ๆ แล้วเราอยากได้อะไร ในคู่มือเขาแบ่งเป้าหมายหลักๆ ไว้ 4 แบบนะครับ เข้าใจง่ายๆก็คือ 1. อยากให้คนเข้าเว็บเยอะๆก่อน อันนี้คือ website traffic หรือ maximize clicks เหมือนจ้างคนยืนแจกใบปลิวหน้าร้านเยอะๆอะครับ ขอแค่คนเข้ามาก่อนยังต้องไม่ซื้อก็ได้
อ๋อ เน้นปริมาณเข้าว่า
หรือ leads พวกชื่อเบอร์โทร อีเมล อันนี้ก็จะใช้ maximize conversions แต่เน้นไปที่การกรอกฟอร์ม เหมือนมีพนักงานหน้าร้านคอยถามข้อมูลคนที่ดูสนใจ เพื่อให้เซลล์โทรกลับ
ค่ะ
3. อยากให้คนเห็นแบรนด์เยอะๆ จำชื่อเราได้ อันนี้คือ brand awareness and reach อาจจะใช้เป็น target impression share เหมือนซื้อป้ายบิลบอร์ดใหญ่ ๆ เลยครับ ให้คนเห็นบ่อยๆ ไม่ต้องคลิกก็ได้ ขอให้จำแบรนด์ได้
อืเน้นสร้างการรับรู้
ครับผม และ 4 คืออยากให้เกิดยอดขายจริง ๆ หรือการกระทำสำคัญอื่น ๆ ที่เราวัดผลไว้ พวกเซลล์นี่นะครับ ก็จะใช้ maximize conversions หรือถ้าเน้นมูลค่าด้วย ก็เป็น maximize conversion value เหมือนตั้งเป้าว่า คนที่เข้ามาเนี่ยต้องได้ยินเสียงตึ้งจากเครื่องคิดเงิน หรือทำอะไรที่เรามองว่าสำคัญจริง ๆ
ชัดเจนเลยค่ะ แปลว่าอย่างแรกสุดเลยเนี่ยต้องคุยกับทีม หรือเคลียร์กับตัวเองให้ชัดเจนก่อนเลยว่าแคมเปญนี้ต้องการอะไรมากที่สุด ถ้าเลือกผิดนี่คือไปผิดทางตั้งแต่ต้นเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ เลือกเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนเลยครับ มันจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของเครื่องมืออื่น ๆ ทั้งหมดเลย
โอเคค่ะ พอรู้เป้าหมายแล้วก็มาถึงองค์ประกอบที่ 2 คือแล้วเราจะดักรอคนแบบไหนดี เรื่องของคีย์เวิร์ดกับประเภทการทำงานหรือ Keyword Match Types อันนี้คือการเลือกคำที่เราจะใช้เหมือนเป็นเหยื่อล่อ ให้โฆษณาเราไปโผล่เมื่อมีคนค้นหาคำนั้นๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เหมือนเรามีเครื่องดักฟังคำค้นหา ซึ่งเครื่องดักฟังนี้มันก็มีความสามารถในการฟังอยู่ 3 ระดับหลัก ๆ ที่ต้องรู้จักครับ 1. Broad match หรือแบบกว้าง อันนี้หูดีมาก ได้ยินกว้างสุด ๆ อาจจะจับคำที่แค่เกี่ยวข้องแบบห่าง ๆ มาด้วย เช่น เราใส่คำว่าซ่อมรถ ก็อาจจะไปเจอคนที่หาคำว่า อู่ใกล้ฉัน
อ๋อ กว้างมากจริง
ครับ ข้อดีคือไม่พลาดโอกาสใหม่ ๆ แต่ข้อเสียก็คือเสี่ยงเจอคำที่ไม่เกี่ยวเลย เปลืองงบได้ง่ายๆ
ๆ ค่ะ
2. Phrase match หรือแบบวลี อันเนี้ยจะตั้งใจฟังมากขึ้นหน่อย ต้องมีความหมายใกล้เคียงกัน เช่น ใส่ ซ่อมรถยนต์ไฟฟ้า ก็จะเจอคนที่หา ร้านซ่อมรถยนต์ไฟฟ้าแถวนี้ หรือหาที่ซ่อมรถยนต์ไฟฟ้าอะไรทำนองนี้ครับ
อืม อันนี้ดูควบคุมง่ายขึ้น
ใช่ครับ อันนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สมดุลและก็ปลอดภัยที่สุดสำหรับคนส่วนใหญ่เลยครับ
ค่ะ
3. Exact match หรือแบบตรงทั้งหมด อันนี้คือฟังคำเป๊ะๆ หรือต้องมีเจตนาเดียวกันเป๊ะๆ เช่น ใส่ซ่อมรถเทสลา ก็จะเจอแค่คำนี้จริง ๆ หรือคำที่ความหมายเหมือนกันเป๊ะ
โห อันนี้แม่นสุด
ๆ แม่นยำมากครับ แต่ก็อาจจะพลาดลูกค้าที่เขาอาจจะใช้คำต่างไปนิดเดียวได้เหมือนกัน
ฟังดูแล้วสำหรับคนเพิ่งเริ่มหรืออยากคุมงบง่ายๆหน่อย การใช้ Phrase Match น่าจะ safe สุดนะคะ ส่วน Broad Match นี่เหมือนต้องมีคนช่วยกรองอีกทีหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ Broad Match เนี่ยจะทรงพลังที่สุดเลยเมื่อใช้คู่กับ SmartBidding หรือระบบประมูลอัจฉริยะที่เราจะคุยกันต่อนะครับ ให้ AI มันช่วยกรองหาคนที่ใช่จริง ๆ ให้ ไม่งั้นอาจจะสิ้นเปลืองงบไปกับคำค้นหาที่ไม่ค่อยเกี่ยวข้องได้ง่ายมากครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็มีเรื่อง negative keywords ด้วยใช่ไหมคะ ที่เหมือนเป็นคำต้องห้ามของเรา
สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ negative keywords คือคำที่เราบอก Google ไปเลยว่า เฮ้ย ถ้ามีคนหาคำนี้ อย่าเอาโฆษณาฉันไปโชว์นะ เช่น เราขายของใหม่ๆเลย แต่ไม่อยากให้คนที่หาของมือสองเห็น เราก็ใส่ลบมือสอง ลบราคาถูก อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ เหมือนช่วยกันคนที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายจริง ๆ ออกไป
ใช่ครับ ช่วยประหยัดงบได้เยอะมากเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปส่วนนี้คือเลือก match type ให้ดี เริ่มที่ phrase match น่าจะปลอดภัยสุด ถ้าเก่งแล้วค่อยลอง broad match แต่ต้องคู่กับ SmartBidding นะ แล้วก็อย่าลืมใส่ negative keyword กันลูกค้าที่ไม่ใช่ออกไปด้วย
มีอีกนิดนึงครับ คือ Dynamic Search Ads DSA อันนี้เป็นโฆษณาแบบที่ไม่ต้องใช้คีย์เวิร์ดเลย Google จะมาสแกนหน้าเว็บเรา แล้วสร้างโฆษณาให้เองอัตโนมัติเลยครับ
โห ไม่ต้องใส่คีย์เวิร์ดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เหมาะกับเว็บที่มีหน้าสินค้าเยอะมาก ๆ จัดการคีย์เวิร์ดยาก ๆ เช่นพวกเว็บอีคอมเมิร์ซใหญ่ ๆ ที่มีสินค้าเป็นหมื่น ๆ รายการ แบบนี้จะสะดวกมากครับ
น่าสนใจมากค่ะ โอเค งั้นไปต่อกันที่องค์ประกอบที่ 3 เลยนะคะ ตัวโฆษณาหรือ Ad Creative ป้ายโฆษณาของเราหน้าตาจะเป็นยังไง พอรู้แล้วว่าจะโชว์ให้ใครดู ก็ต้องออกแบบป้ายให้มันดึงดูดน่าคลิกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปัจจุบันหัวใจหลักของตัวโฆษณาบน Search เลยก็คือ ResponsiveSearchAds หรือ RSA หลักการมันฉลาดมากครับ คือแทนที่เราจะเขียนโฆษณาตายตัวแค่แบบเดียว เราเตรียมเหมือนเป็นชิ้นส่วนให้ Google เยอะ ๆ เลย คือเตรียมหัวข้อ headlines ได้สูงสุดถึง 15 แบบ แล้วก็คำอธิบาย descriptions อีก 4 แบบครับ
โห ให้เยอะมาก เหมือนเตรียมตัวต่อเลโก้ไว้หลาย ๆ ชิ้นเลย แล้ว Google เอาไปทำอะไรต่อคะ
AI ของ Google เนี่ยแหละครับ จะทำหน้าที่เหมือนหุ่นยนต์อัจฉริยะเลย คือมันจะเอาชิ้นส่วน headlines กับ descriptions ที่เราให้ไปเนี่ย มาประกอบร่างสลับไปสลับมา เพื่อสร้างเป็นโฆษณาเวอร์ชันที่ดีที่สุด ที่มันคิดว่าเกี่ยวข้องกับคำค้นหา แล้วก็น่าจะโดนใจผู้ใช้แต่ละคนมากที่สุดณเวลานั้นๆเลยครับ
ว้าว อัจฉริยะมาก แปลว่าเหตุผลที่เราต้องใช้ RSA ก็เพื่อให้โฆษณาเรามัน relevant หรือเกี่ยวข้องกับคนเห็นมากที่สุดใช่ไหมคะ ซึ่งก็น่าจะเพิ่มโอกาสให้เขาคลิกเข้ามาหาเรามากขึ้น
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ยิ่งเกี่ยวข้องมาก โอกาสที่คนจะคลิก หรือ CTR Click Through Rate ก็ยิ่งสูงขึ้นครับ และนอกเหนือจาก headlines กับ descriptions แล้ว อีกสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ขาดไม่ได้เลยก็คือ ชิ้นงานหรือ assets หรือที่เมื่อก่อนเราเรียกว่าส่วนขยายโฆษณา ad extensions นั่นแหละครับ
Assets นี่เหมือนเป็นตัวช่วยเสริมพลังให้โฆษณาเราใช่ไหมคะ ทำให้มันดูใหญ่ขึ้น เด่นขึ้น มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากขึ้น
ใช่เลยครับ เปรียบเหมือนป้ายหน้าร้านเราที่ไม่ได้มีแค่ชื่อร้านอย่างเดียว แต่มีป้ายย่อยๆ บอกโปรโมชั่น บอกเวลาเปิดปิด มีเบอร์โทร มีแผนที่แปะเพิ่มเข้าไป มันทำให้ป้ายเราดูน่าสนใจ แล้วก็มีประโยชน์กับคนที่เห็นมากขึ้นครับ
แล้ว Asset สำคัญสำคัญที่ควรใส่มีอะไรบ้างคะ
ที่ควรใส่เสมอถ้าธุรกิจเรามีข้อมูลนะครับ ก็เช่น Site Links ลิงก์ย่อยพาไปหน้าสำคัญอื่น ๆ ในเว็บเรา เช่น หน้าโปรโมชั่น หน้าเกี่ยวกับเรา หน้าติดต่อ Call outs เป็นข้อความสั้น ๆ เน้นจุดเด่น เช่น ส่งฟรีทั่วไทย รับประกัน 1 ปี เปิด 24 ชั่วโมง Image Assets อันนี้ดีมาก ทำให้โฆษณาเด่นเลย คือใส่รูปภาพประกอบได้ แต่ต้องดูว่าบัญชีเรามีสิทธิ์ใช้หรือยังนะครับ Call Assets ใส่เบอร์โทร หรือทำเป็นปุ่มให้กดโทรออกจากหน้าโฆษณาได้เลย Location Assets ถ้ามีหน้าร้านก็แสดงที่อยู่ร้านพร้อมแผนที่ได้เลยครับ
โห เยอะเลยค่ะ สรุปส่วนนี้ก็คือต้องสร้างโฆษณาแบบ RSA เสมอเลย คิด headlines กับ description ให้หลากหลายเข้าไว้ และที่สำคัญมาก ๆ คือ ต้องอัด assets เข้าไปให้เยอะที่สุดเท่าที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจเรา เพื่อให้โฆษณาเราสมบูรณ์แล้วก็ทำงานได้ดีที่สุด
ถูกต้องครับ ยิ่งเราให้วัตถุดิบที่ดีกับ AI และให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับผู้ใช้มากเท่าไหร่ โอกาสสำเร็จก็ยิ่งสูงขึ้นครับ
ค่ะ มาถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องแล้วค่ะ องค์ประกอบที่ 4 การเสนอราคาและลำดับโฆษณา หรือ bidding and ad rank จะจ่ายเงินยังไงให้ฉลาดดี เคยได้ยินมาว่า GoogleAds มันเหมือนการประมูลก็จริง แต่คนที่จ่ายแพงสุดไม่จำเป็นต้องชนะเสมอไป อันนี้จริงไหมคะ
จริงแท้แน่นอนเลยครับ อันนี้เป็นจุดที่หลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่ การประมูลพื้นที่โฆษณาของ Google เนี่ย เขาไม่ได้วัดแค่ว่าใครให้เงินเยอะสุดนะครับ แต่เขาดูที่ลำดับโฆษณาหรือ Ad Rank ซึ่งสูตรหลักๆของมันก็คือ Ad Rank เท่ากับราคาที่เรายอมจ่ายสูงสุดต่อคลิก Max CPC Bid คูณกับคะแนนคุณภาพ Quality Score แล้วก็บวกกับปัจจัยอื่นๆด้วยนะครับ เช่น ผลกระทบที่คาดว่าจะได้จาก Assets ที่เราใส่เข้าไปด้วย
โห น่าสนใจมาก แปลว่า quality score นี่คือตัวเปลี่ยนเกมเลยใช่ไหมคะ แล้วมันคืออะไรคะเนี่ย
ใช่ครับ Quality Score คือคะแนนที่ Google ให้กับคุณภาพ และความเกี่ยวข้องของโฆษณาเรา คีย์เวิร์ดที่เราเลือก แล้วก็หน้า landing page ปลายทางของเรา ว่ามันสอดคล้องกับสิ่งที่คนค้นหามากน้อยแค่ไหน มันวัดจาก 3 อย่างหลักๆ ครับ 1. Expected CTR ECTR คือ Google คาดว่าคนน่าจะคลิกโฆษณาเรามากแค่ไหน เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตำแหน่งเดียวกัน 2. Ad relevance คือข้อความในโฆษณาของเรา มันเกี่ยวข้องกับคีย์เวิร์ดที่เราเลือกใช้มากน้อยแค่ไหน 3. Landing page experience คือหน้าเว็บปลายทางที่เราส่งคนไปเนี่ย มันดีไหม เนื้อหาตรงกับที่โฆษณาไว้ไหม ใช้งานง่าย โหลดเร็วหรือเปล่า
นี่มันเหมือนเป็นอาวุธลับของคนงบน้อยเลยนะเนี่ย ถ้าเราทำโฆษณาดีๆ คีย์เวิร์ดตรง หน้าเว็บดีๆ ทำให้ Quality Score สูงๆ ก็ไม่จำเป็นต้องจ่าย bid แพงเท่าคู่แข่ง ก็มีสิทธิ์ได้อันดับดีกว่า ในราคาต่อคลิกที่ถูกลงด้วยซ้ำ
ถูกต้องเลยครับ นี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ธุรกิจทุกขนาดสามารถแข่งขันกันได้ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินทุนอย่างเดียวแล้วครับ
สุดยอดเลยค่ะ แล้ววิธีการสู้ราคาหรือ bidding ล่ะคะ เห็นว่ามีแบบทำเองคือ manual กับให้ AI ทำให้คือ SmartBidding ตอนนี้ควรจะใช้แบบไหนดีคะ
ณ ปัจจุบันนี้ SmartBidding คือคำตอบที่แนะนำอย่างยิ่งเลยครับ การที่เราจะมานั่งปรับราคา bid เองทีละคำทีละกลุ่มเป้าหมาย Manual Bidding เนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่จะทำได้ดีแล้วก็ทันต่อสถานการณ์เท่ากับ AI ในยุคนี้
แล้ว SmartBidding มันทำงานยังไงคะ ถึงได้ฉลาดขนาดนั้น
หลักการคือ เราแค่บอกเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในข้อ 1 ให้ AI รู้ครับ เช่น เราอยากได้ยอดขายเยอะสุด หรืออยากได้คลิกเข้าเว็บเยอะสุด จากนั้น AI ของ Google จะวิเคราะห์สัญญาณ Signals ต่างๆ มหาศาลเลยแบบ Real Time ในทุกๆ ครั้งที่มีการประมูลเกิดขึ้น เช่น คนนี้ใช้มือถือหรือคอมพิวเตอร์ ตอนนี้อยู่ที่ไหน เวลากี่โมงแล้ว ก่อนหน้านี้เคยค้นหาอะไรมาบ้าง เยอะมากครับ แล้ว AI ก็จะปรับราคา bid ให้เราเองอัตโนมัติเลย เพื่อให้เรามีโอกาสที่จะบรรลุเป้าหมายที่เราบอกไว้มากที่สุด
โหเหมือนเรามีผู้ช่วยส่วนตัวที่เก่งมากๆ คอยประมูลให้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ สรุปคือใช้ SmartBidding ไปเลยดีกว่า แล้วก็แค่เลือกกลยุทธ์ strategy ให้มันตรงกับเป้าหมายแคมเปญของเรา เช่น ถ้าเป้าหมายคือ traffic ก็ใช้ maximize clicks ถ้าเป้าหมายคือ leads หรือ sales ก็ใช้ maximize conversions เพื่อเน้นจำนวนเยอะๆ หรือถ้าอยากคุมต้นทุนต่อการได้ลูกค้า 1 คนก็อาจจะใช้ target CPA TCPA แต่ถ้าเราเน้นกำไรหรือวัดมูลค่า conversion ได้ ก็ไปใช้ maximize conversion value หรือตั้งเป้าผลตอบแทนต่อค่าโฆษณาด้วย target ROAS TROAS ได้เลย
ใช่เลยครับ เลือก SmartBidding Strategy ให้ถูกกับ Objective ของเรา และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างที่ต้องย้ำเลยคือ ต้องมีการตั้งค่า conversion tracking ที่ถูกต้องและแม่นยำด้วยนะครับ เพราะข้อมูล conversion tracking ที่เราส่งให้ Google นี่แหละครับ คืออาหารหลักชั้นดีที่จะทำให้ SmartBidding มันเรียนรู้และฉลาดขึ้นเรื่อย ๆ ครับ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ มาถึงองค์ประกอบสุดท้ายแล้วนะคะ ส่วนที่ 5 การวัดผลและปรับปรุงหรือ measurement and optimization ปล่อยโฆษณาไปแล้ว แต่งานยังไม่จบใช่ไหมคะ ต้องคอยดูผลคอยปรับปรุงอยู่เรื่อย
ถูกต้องครับ แคมเปญที่ดีต้องมีการดูแลอย่างต่อเนื่อง ซึ่ง Google ก็มีเครื่องมือสำคัญสำคัญมาช่วยเรา 2 ตัวหลักๆ ครับ 1. คะแนนการเพิ่มประสิทธิภาพหรือ optimization score
ๆ อันนี้คืออะไรคะ
คิดง่ายๆเลยครับ เหมือนเป็นเกรดหรือสมุดพกที่ Google ให้คะแนนแคมเปญของเรา มีคะแนนเต็ม 100 มันจะบอกว่าณตอนนี้แคมเปญเรามีประสิทธิภาพแค่ไหน และยังมีโอกาสที่จะทำให้ดีขึ้นได้อีกเท่าไหร่
แล้วมันบอกด้วยไหมคะว่าต้องทำอะไรเพิ่มบ้าง
บอกด้วยครับ นี่คือจุดเด่นเลย มันจะมาพร้อมกับคำแนะนำหรือ recommendations ที่เราทำตามได้ง่าย ๆ เช่น ลองเพิ่มคีย์เวิร์ดคำนี้ดูสิ น่าจะได้ผลดีนะ หรือลองสร้าง asset แบบนี้เพิ่มหน่อยไหม หรือปรับไปใช้ SmartBidding กลยุทธ์นี้ดูสิ พร้อมกับบอกด้วยว่าถ้าเราทำตามคำแนะนำนี้แล้ว คะแนน Optimization Score น่าจะเพิ่มขึ้นประมาณเท่าไหร่ด้วยครับ
เข้าไปเช็ค optimization score บ่อยๆ อาจจะสักสัปดาห์ละครั้ง แล้วก็ลองทำตามคำแนะนำที่ดูสมเหตุสมผล
ใช่ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือเครื่องมือวางแผนประสิทธิภาพหรือ Performance Planner อันนี้จะเหมือนเป็นที่ปรึกษาการเงินหรือนักพยากรณ์สำหรับแคมเปญของเราครับ
โอ้โห ช่วยทำนายอนาคตได้เลยเหรอคะ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยครับ เราใช้มันเพื่อดูว่าถ้าเดือนหน้าหรือช่วงเวลาข้างหน้าเนี่ย เรามีการปรับเปลี่ยนงบประมาณ หรือปรับเป้าหมาย CPA หรือ ROAS ผลลัพธ์ที่เราคาดว่าจะได้รับทั้งจำนวนคลิก conversions หรือมูลค่า conversion เนี่ยน่าจะเป็นประมาณเท่าไหร่
อ๋อ มันช่วยให้เราวางแผนงบประมาณ แล้วก็ตั้งเป้าหมายในอนาคตได้แม่นยำขึ้นเยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ เอาข้อมูลนี้ไปคุยกับทีมหรือผู้บริหารต่อได้ง่ายขึ้นด้วย
เข้าใจแล้วค่ะ ใช้ Performance Planner อาจจะเดือนละครั้ง เพื่อช่วยวางแผนสำหรับอนาคต สรุปคือ ดูแลปัจจุบันด้วย Optimization Score แล้วก็วางแผนอนาคตด้วย Performance Planner
ถูกต้องครับ ใช้ 2 เครื่องมือนี้คู่กันไปเรื่อยๆ แคมเปญเราก็จะค่อยๆ พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นครับ
เยี่ยมเลยค่ะ ทีนี้ถ้ามีคนฟังแล้วเกิดสนใจ อยากจะไปสอบ Google Ads Search Certification เลยเนี่ย เนื้อหาที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ ก็คือหัวใจสำคัญของการสอบเลยใช่ไหมคะ แล้วควรจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือไปติวได้ที่ไหนดีที่สุดคะ
ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลยครับ แหล่งที่ดีที่สุด ฟรี แล้วก็ตรงกับข้อสอบเป๊ะๆเลย ก็คือ Google Skill Shop ครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์ของ Google เองเลย ให้เข้าไปที่คอร์สที่ชื่อว่า Google Ads Search Certification ได้โดยตรงเลยครับ
ทำไมต้องเป็น Skill Shop เท่านั้นเลยคะ
เพราะว่า Google เป็นคนออกข้อสอบเอง และเขาก็ทำคอร์สนี้ขึ้นมาเอง เนื้อหามันจึงตรงจุดที่สุดครับ ในนั้นจะมีแบบทดสอบย่อยๆ ให้เราเช็คความเข้าใจเป็นระยะระยะที่เรียกว่า knowledge check และที่สำคัญที่สุดคือ เนื้อหาใน Skill Shop เนี่ยมันอัปเดตล่าสุดเสมอ ซึ่งจะเป็นมากๆในโลกของ Google Ads ที่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วครับ
ค่ะ แล้วหัวข้อหลักๆ ที่ต้องเน้นเป็นพิเศษสำหรับการสอบมีอะไรบ้างคะ พอจะสรุปจากที่เราคุยกันมาได้ไหมคะ
ได้เลยครับ หัวใจหลักๆ ที่ต้องแม่นจริง ๆ ก็คือสิ่งที่เราเพิ่งคุยกันไปทั้งหมดนี้แหละครับ สรุปสั้นๆก็คือ เรื่อง keyword match types ต้องเข้าใจความแตกต่างของ broad, phrase, exact และก็การใช้ negative keywords ให้เป็น เรื่อง ResponsiveSearchAds RSA และ assets ต้องเข้าใจว่า RSA มันทำงานยังไง และ assets สำคัญสำคัญมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพโฆษณาได้ยังไงบ้าง เรื่อง SmartBidding อันนี้สำคัญมาก คือทำไมต้องใช้ และจะเลือกกลยุทธ์ไหน max clicks, max conversions, CPA, max conversion value, TROAS ให้เหมาะกับเป้าหมายแคมเปญ เรื่อง ad rank and quality score ต้องเข้าใจว่าอันดับโฆษณาไม่ได้มาจากเงินอย่างเดียว quality score สำคัญมาก ๆ เรื่อง measurement and optimization ความสำคัญของการติด conversion tracking การใช้ optimization score และ performance planner และอีกแนวคิดสำคัญในยุคนี้ที่ Google เน้นมากคือ the power trio คือการใช้ broad match plus SmartBidding plus RSA ทำงานร่วมกันเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด
ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะว่าเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้ ครอบคลุมแกนหลักของการสอบจริง ๆ สรุปแล้วการที่เราเข้าใจองค์ประกอบสำคัญสำคัญเหล่านี้ การรู้จักใช้เครื่องมืออย่าง SmartBidding RSA แล้วก็การวัดผลอย่างต่อเนื่องเนี่ย คือหัวใจของ Google Ads Search ในยุคนี้เลยจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ และอาจจะอยากทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นิดหนึ่งนะครับว่า ในยุคที่ AI อย่าง SmartBidding และ RSA มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ ช่วยเราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ย แน่นอนว่าการเรียนรู้และใช้เครื่องมือเหล่านี้ให้เป็น คือทักษะที่ขาดไม่ได้เลย แต่ในขณะเดียวกันความเข้าใจในธุรกิจและลูกค้าอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์เราน่าจะยังทำได้ดีกว่า AI อยู่ มันจะยังมีบทบาทสำคัญแค่ไหน และเราจะประสานพลังของเทคโนโลยีพวกนี้เข้ากับความเข้าใจในบริบทของธุรกิจเราได้อย่างไร เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ในสมรภูมิโฆษณาที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากขนาดนี้ การที่ไม่หยุดเรียนรู้และปรับตัวเนี่ย ก็น่าจะเป็นคำตอบที่สำคัญที่สุดครับ
ใครฟังมาถึงจุดนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe ด้วยนะคะ